สนับสนุนรายการโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน พี ที ที Global Chemical โรงพยาบาลวิภาวดี เรือสำราญเจ้าพระยาครูซ
ถ้าคุณผู้ชมนะครับเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นกีฬาและเคยเล่นกีฬาจนรู้สึกว่าดวงตาได้รับการกระทบกระเทือน เป็นผู้ที่มีสายตาสั้น นอนในที่ที่มีแสงไฟสว่างจ้ากระทั่งจนหลับไปเลยหรือมีอายุเริ่มเข้าเลขสี่จนนำหน้าเลขห้าเลขหกกันแล้วนะครับถ้าคุณฟังแล้วพยักหน้างึกๆเลยว่าฉันเองค่ะผมเองครับ รู้ไหมครับว่าคุณกำลังเป็นกลุ่มเสี่ยง ที่จะเป็นโรควุ้นในตาเสื่อมได้นะครับ ไม่ได้ขู่นะครับเพราะว่าจากสถิติในประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาพบว่ามีผู้เป็นโรควุ้นในลูกตาเสื่อมมากถึง สิบสี่ ล้านคนทีเดียวครับ และวันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้กันภาวะวุ้นในตาเสื่อมใน Doctor Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Doctor Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีนะครับกับผมอันภูนาถคุณผลินนะฮะเจอกันแบบนี้ครับเริ่มต้นเมื่อสักครู่คุยกันมาเรื่อยๆเห็นไหมครับว่า สายตาและการมองเห็นเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งใหญ่ขนาดไหน ลองไปจัดอันดับนะครับสอบถามกันได้เลยฮะให้เรียงลำดับความสำคัญของอวัยวะของคนเราเนี่ยครับแน่นอนทุกอวัยวะสำคัญหมดแต่ผมเชื่อว่าถ้าต้องเรียงลำดับจริงๆดวงตาอยู่ในอันดับต้นๆเผลอๆเป็นอันดับแรกๆเลยด้วยซ้ำนะครับแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการดูทีวีทำงานคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่ปัจจุบันแน่นอนเลยนะฮะโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเล่นแชทเล่น ไลน์ เล่น WhatsApp เล่นเกมอะไรกันสารพัดนะครับเราใช้สายตากันเยอะมากและหลายครั้งมันเป็นโทษแล้วก็เป็นผลที่ทำให้สายตาของเราเนี่ยเสื่อมลงจนถึงขั้นเป็นปัญหาแบบที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงภาวะหนึ่งนะครับซึ่งทำให้เกิดความเสี่ยงทำให้วุ้นในดวงตาของเราเสื่อม ฟังดูน่ากลัวมากทีเดียวมันน่ากลัวอย่างที่เราคิดหรือมันน่ากลัวกว่าที่เราคิด อย่าอยู่เฉยนะฮะวันนี้ต้องอยู่ด้วยกันทราบแล้วจะได้ปรับและเปลี่ยนพฤติกรรมไปพร้อมๆกันกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของโรงพยาบาลวิภาวดีแห่งนี้รวมถึงนะครับในช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง Health Tips นะครับเรามีอาหารที่บำรุงสายตามาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนนะครับ
ถ้าดูภาพตัดขวางประมาณนี้นะฮะมันจะมีกระจกตากับเลนส์ตา
อ๋อ ครับ
รวมแสงไปโฟกัสที่จอประสาทตานะครับเหมือนเลนส์กล้องกับฟิล์มกล้องนะครับ
ครับ
แต่ข้างในเนี่ย
บางอย่างมันเป็นประโยชน์กับดวงตามากกว่าบางอย่างแต่ว่าไอ้บางอย่างที่ว่านี่คืออะไรบ้างอาหารอะไรเป็นประโยชน์ต่อสายตาต่อดวงตาของเราไปดูกันเลยครับ กลับมาแล้วนะครับแล้วก็พร้อมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับที่จะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับเรื่องของวุ้นในตาของเราที่มันมีปัญหาหรือว่าเสื่อมสภาพกันไปนะครับมันฟังดูน่ากลัวมากเลยนะครับอะไรที่เกี่ยวกับตาแต่ว่ามันน่ากลัวที่เราคิดหรือเปล่าแล้วเรามีพฤติกรรมเสี่ยงหรือเปล่าแล้วมันเป็นขึ้นมาแล้วมันเกิดผลกระทบอะไรกับเรายังไงบ้างเดี๋ยวนี้ได้คุยกันทั้งหมดนะครับกับนายแพทย์ธีรวีหงหยกครับจักษุแพทย์สาขากระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตานะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ให้คุณหมอเล่าให้ฟังก่อนเลยถึงเรื่องของวุ้นในตามันอยู่ตรงไหนเลยฮะพอฟังดูเป็นวุ้นมันฟังดูน่ากลัวจังเลยเหมือนหัวปลาทอง
อ๋อ ฮะฟังบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมฮะว่าเอ๊ะวุ้นในตามันมีในตาเรามีวุ้นด้วยเหรอหรืออะไรเงี้ยนะครับ
ครับผม ครับ
แต่ลูกตาเราก็จะถ้าดูภาพตัดขวางประมาณนี้นะฮะมันจะมีกระจกตากับเลนส์ตา
อ๋อ ครับ
รวมแสงไปโฟกัสที่จอประสาทตานะครับเหมือนเลนส์กล้องกับฟิล์มกล้องนะครับ
ครับ
แต่ข้างในเนี่ยก็ไม่ใช่อากาศนะไม่ใช่น้ำตรงนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายเหมือนเจลลี่นะฮะ
อื
ภาษาไทยเราก็เลยเรียกว่าวุ้นในตานะครับนะ
ม ครับ
ตอนเราเกิดมาตอน เด็กๆเนี่ยก็จะเป็นวุ้น ใสๆเนียนๆทั่วๆนะครับทีนี้วุ้นแต่ว่าเวลาเราอายุมากขึ้นนะฮะหรือว่ามีความเสี่ยงอะไรบางอย่างก็จะเกิดความเสื่อมเกิดขึ้นบางส่วนของวุ้นเนี่ยก็จะเหลวขึ้นนะฮะกลายเป็นน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้บางส่วนเนี่ยก็เลยจะจับกันเป็นจุดๆเป็นตะกอนนะฮะเป็นเส้นเป็นวงอะไรให้เห็นขึ้นได้ครับ
ครับ อืม ครับนั่นคือความเสื่อม
เป็นความเสื่อมครับนะก็เหมือนอาจจะทุกอย่างในชีวิตเรานะก็จะมีความเสื่อมเปลี่ยนแปลงไปวุ้นตาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน
ครับ แต่มันอยู่ข้างในแล้วมันก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับมันจะจับเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรหรือว่ามันมันมีผลต่อการมองเห็นยังไงครับคุณหมอ
คนไข้เนี่ยก็จะ เวลาเริ่มมีความเสื่อมในวุ้นตาเกิดขึ้นถ้าเกิดเขาสังเกตหน่อยก็จะเห็น บางคนจะรู้สึกเหมือนรำคาญหน่อยในตรงที่ว่าเวลามองเวลา ท้องฟ้านะฮะหรือว่ามอง วัสดุที่เป็นขาวๆแสงสว่างๆเนี่ยเห็นเป็นจุดดำ
อ๋อขนาดนั้นขึ้นมาเลย
ๆลอยๆไปมาหรือเป็นเส้นอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วบางคนก็จะบอกเอ๊ะเหมือนแมงวันเหมือนอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยปรากฏปัดก็ไม่มีนะนะฮะมองไปทางไหนมันก็จะลอยตามไปด้วยอะไรประมาณนี้คนไข้จะรู้สึกว่ามันรำคาญนะ
ครับผม ครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญมันคือบางคนเนี่ยที่ พอมันเสื่อมในระดับหนึ่งเนี่ยมันจะวุ้นตามันจะร่อนออกจากจอตานะมันเคยอยู่ติดกัน
อืมออันอันไหนคือจอตานะครับ
จอประสาทตาคือแผ่นเหลืองๆเนี่ยครับเหมือนแผ่นฟิล์มกล้องแผ่นรับแสงฟิล์มรับแสงนะครับพอมันแยกออกจากกันปั๊บเนี่ยบางครั้งเกิดการดึงรั้งที่จอตานะฮะ
อ๋อครับผม ครับ
เจอบ้างแต่คือที่เจอให้ทำให้จอตาเนี่ยฉีกขาด
โอ้โฮ
ใช่ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ ที่ต้องต้องได้รับการรักษาใช่ใช่ครับ
ที่ฟังฟังดูเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวนะครับอะถ้างั้นเราจะย้อนกลับมาคุยกันถึงเรื่องของสาเหตุ
ครับ ครับ
ที่ทำให้มันเสื่อมนอกเหนือจากความเสื่อมไปตามสภาพกาลและเวลาและสังสาอ่าสงสารอะไรวัฏสงสารของโลกอะไรแบบนี้คือเป็นไปตามกาลเวลาที่เราแก่กันเองอะไรแบบนี้นะฮะมันมีสาเหตุอะไรอีกไหมครับคุณหมอ
ครับ มีการศึกษานะฮะก็พบว่าถ้าคนอายุเยอะเลยคือส่วนใหญ่คือเป็นความเสื่อมจากอายุนะ
ครับ
คนที่อายุ หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ยก็ตีซะ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีวุ้นในตาเสื่อม
อืม
นะถ้าเราไปตรวจในตาดูจริงๆนะ
ครับ
คนที่อายุน้อยๆก็มีโอกาสเป็นได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะคนที่มีภาวะสายตาสั้นนะครับวุ้นตาก็จะเสื่อมเร็วกว่าคนอื่นเขาหน่อยนะครับคนได้รับอุบัติเหตุทางตา มีอะไรมากระแทกตานะครับ ก็จะเสื่อมเร็วขึ้นนะครับอันที่สามคือการได้รับการผ่าตัดข้างในตานะครับอย่างเช่นทำการผ่าตัดต้อกระจกอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ก็อาจจะมีความเสื่อมเร็วกว่าคนอื่นก็ได้ครับ
ครับคุณหมอครับเมื่อสักครู่ได้ยินคุณหมอพูดถึงเรื่องของคนที่สายตาสั้น
ครับ
ว่าแบบว่ามันก็อาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมันมันยังไงครับเผื่อใครที่สายตาสั้นดูอยู่จะ ได้รู้สึกระมัดระวังเป็นพิเศษ
ครับ คนที่สายตาสั้นเนี่ยคือเวลาลูกตาเขาสร้างมาเนี่ยเขาจะสร้างมาความโค้งกระจกตากับความยาวลูกตาเนี่ยไม่แมทช์กันนะพูดง่ายๆคือด้านหลังเนี่ยจะดูเหมือนยาวกว่าคนปกติหน่อยเพราะฉะนั้นจอประสาทตาเนี่ย จะคล้ายๆเรียกว่าบางกว่าคนอื่นเขาหน่อยนะครับ
อืม
วุ้นตาก็เสื่อมง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้น พูดง่ายๆคือมีโอกาสที่จอประสาทตาเนี่ยจะมีการฉีกขาดหลุดลอกได้ง่ายกว่าคนที่สายตาปกตินะครับ
ครับ
งั้นก็แนะนำนะโดยถ้าถ้ามีอาการหรือถ้าไม่มีอาการเนี่ยถ้าเกิดสั้นอาจจะเยอะหน่อยนะเกินสี่ร้อยขึ้นไปอะไรเงี้ยอาจจะต้องเช็คจอตาดูเป็นระยะนะครับ
ครับ
หรือขยายม่านตาดูอาจจะทุก สองถึงสาม ปีนะฮะ
ครับผม
นะก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็จะได้ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าครับ
ครับ แต่ถ้าโดยรวมวิธีการรักษาอะไรต่างๆเหมือนกัน
ครับ
แล้วเรื่องของการใช้สายตาทั่วไปมีผลไหมครับอย่างเช่นนอนดูทีวีไฟแทนที่อ่านหนังสือจะมาจากซ้ายเป็นทางขวาใกล้เกินไปไกลเกินไปนานเกินไปสว่างไปมืดไปอะไรแบบนี้ครับ
<laughs> กิจกรรมพวกนั้นเนี่ยนะฮะไม่ได้ทำให้เกิดปัญหากับวุ้นในตาหรือจอตาโดยตรงนะครับแต่ว่าถ้าเกิด ลักษณะไม่เหมาะสมเนี่ยก็หนึ่งก็คือมันจะล้าตาได้ง่ายนะครับ
อืม
ตาอาจจะต้องเพ่งเยอะหน่อยนะฮะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องตาแห้งนะฮะแต่แต่ไม่เกี่ยวกับวุ้นตาเสื่อม
ครับเพราะฉะนั้นสาเหตุหลักๆก็มีเท่านั้นเลย
ครับ
ไม่ไม่ค่อยเกี่ยวกับพฤติกรรมเท่าไรนะเท่าที่ฟัง
ไม่ค่อยเกี่ยวพฤติกรรมครับยกเว้นอุบัติเหตุนะครับก็
อืม
นะฮะก็
ครับ
กิจกรรมที่เราทำบางทีเล่นกีฬาอะไรเงี้ยนะฮะบางทีที่ว่าใช่ครับกีฬาที่มีวัตถุลูกเล็กๆวิ่งเร็วๆนะฮะ
อ๋ออาจจะกระแทก อืม
แบดมินตันเทนนิสสควอชอะไรพวกนี้นะก็จะมีปัญหาหมายถึงว่ามีความเสี่ยงเรื่องอุบัติเหตุทางตาเยอะขึ้นนะครับ
ครับผมแล้วหลังจากที่เราทราบสาเหตุกันแล้วผลของมันล่ะครับมันทำให้เกิดอะไรขึ้นอีกทีหนึ่งแบบชัดๆหรือว่ามันมันสร้างความเจ็บปวดไหมหรือว่ามันเป็นแค่เห็นเป็นแค่จุดปุ๊บวับปุ๊บวับเท่านั้นครับ
อ่า ครับ ส่วนใหญ่คนไข้ พอแรกๆก็จะเห็นเป็นจุดๆลอยๆก่อนนะครับนะ
ครับ
สักพักหนึ่งพอส่วนที่เหลวเป็นน้ำเนี่ยมันเข้าไปเซาะแยกระหว่าง ตัวมันกับผนังกับจอตานะครับก็จะมีการแยกของวุ้นตากับจอตาพอจังหวะนี้นะครับมันเคยอยู่ติดกันมาตลอดชีวิตนะฮะพอถึง วันหนึ่งมันต้องพรากออกจากกันนะครับบางจุดเนี่ยมันไม่ยอมนะครับ
อืม
ก็จะมีการดึงรั้งนะมีแรงเกิดขึ้นไปดึงที่จอใช่ครับโดยเฉพาะตรง
ก็คือมันยังติดอยู่
ขั้วประสาทตาตรงเส้นเลือดหรือว่าตรงขอบขอบของจอตา
ครับ
นี่พอมันดึงรั้งเนี่ยนะฮะในตาเนี่ยเวลาอะไรมีอะไรไปดึงจอตาเนี่ยเขาไม่เจ็บนะฮะ เขาเป็นเซลล์รับแสงนะเขาจะเห็นคนไข้จะรู้สึกเห็นมันมีไฟแวบเหมือนฟ้าแลบ
อืมแต่ไม่ได้เจ็บใช่ไหมครับ
นะฮะ ไม่เจ็บครับ
มันจะเป็นภาพเหมือนมีแสง
ไปแตะจอตาเนี่ยก็ไม่เจ็บแต่ว่ามันจะใช่เขาเป็นตัวรับแสงก็จะมีเขาจะเห็นเหมือนไฟแวบขึ้นมานะเหมือนถ่ายรูปอะไรเงี้ยบางคนก็บอกเหมือนฟ้าแลบอะไรเงี้ยนะส่วนใหญ่จะเห็นชัดเวลาที่
อืม อืม
หลับตานะครับหรืออยู่ในห้องมืดเนี่ยอยู่ดีมีไฟแวบขึ้นมาเองนะแสดงว่าจอตานี่มีการดึงรั้งละ นะ
อืม
คือไม่ได้เป็นตลอดเวลานะครับจะเป็นเป็นบางจังหวะโดยเฉพาะถ้ามีการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยนะครับนะ
ครับ ครับผม
แล้วทีนี้พอมันดึงรั้งในบางคนซึ่ง มันไม่ยอมพลาดจากกันจริงๆแล้วก็ดึงแรงมากเนี่ย ก็จะดึงจอตาฉีกขาดได้นะครับซึ่งอันนี้อันตรายนะครับก็ถ้าเกิดปล่อยจอตาที่มันมีรูฉีกขาดเนี่ยไว้เนี่ยน้ำใน
อืม
ตาก็จะเข้าไปเซาะทำให้มีจอประสาทตาหลุดลอกซึ่งก็ต้องผ่าตัดใหญ่
อืม ครับ
นะไม่งั้นการมองเห็นก็จะก็จะแย่ลงนะหรือมองไม่เห็นได้นะครับแต่นี้ถ้าเกิดเรา
อืม ครับผม อืม
มาตรวจตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่เริ่มถ้าเกิดเริ่มเห็นว่ามีรอยฉีกขาดเนี่ยเราเลเซอร์ล้อมๆเข้าไว้
ครับ
นะ
ครับ
เหมือนไป ปักไว้รอบๆเนี่ยน้ำก็จะเข้าไปเซาะไม่ได้นะครับก็จะสามารถป้องกัน
อืม
จอประสาทตาหลุดลอกได้เป็นส่วนใหญ่ครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ซึ่งอาการทั่วไปที่คุณหมอบอกอย่างเงี้ยครับเราจะสังเกตตัวเราเองได้ไหมครับคืออย่างเช่นแบบอยู่ดีก็แวบๆหรือเห็น
ครับ
จุด ดำๆอย่างที่คุณหมอบอกถ้าเห็นอาการแบบนี้เนี่ยก็นี่เป็นสิ่งที่เราต้องสังเกตตัวเอง
ครับ ใช่ครับคุณต้องสังเกตตัวเองครับ
ครับผม
บางคนถ้าเกิดไม่สังเกตเลยมาอีกทีก็คืออาจจะเป็นในระยะที่เป็นจอตาหลุดลอกแล้ว
อืม
นะฮะซึ่งอันนั้นก็การรักษาก็จะยากขึ้นนะฮะแล้วก็ต้องอาจจะต้องใช้การผ่าตัด
ครับผม ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเราเห็นจุดดำๆลอยไปมานะครับเห็นแสงแวบๆเหมือนฟ้าแลบนะฮะแนะนำให้มาตรวจนะฮะ
ครับผมขั้นตอนในการรักษามันมันมันมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ครับ วันที่มาตรวจตานะครับ หมอก็จะหยอดยาขยายม่านตาด้วยความที่มันอยู่ข้างหลังนะฮะ
ครับ
นะม่านตาเราเล็กๆก็จะเห็นไม่ทั่วใช่ไหมต้องหยอดยาขยายม่านตาก่อนนะครับ
ครับผม
งั้นก็เตรียมตัวมานิดนึงหลังหยอดมันจะผ้าๆหน่อยนะมองใกล้ไม่ชัดขับรถอาจจะไม่สะดวก
ครับ
นะฮะชักช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงแรกเพราะฉะนั้นให้คนพามาด้วยนะหรือว่านั่งแท็กซี่มานะครับหลังจากหยอดยาขยายม่านตาเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะม่านตาขยายดีหมอก็จะตรวจ จอประสาทตาอย่างละเอียดนะครับว่ามีจอประสาทตาเนี่ยมีปัญหา
ครับ
มีฉีกขาดอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่มีนะฮะแต่ว่า คนที่วุ้นตามันเสื่อมแล้วร่อนใหม่ๆเนี่ยนะครับมีการศึกษาพบว่าอาจจะเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะมีรอยฉีกขาดได้นะครับ
อืม อืม
ก็แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่มีนะฮะแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีก็ถ้าเราเห็นเราก็อาจจะแนะนำให้เลเซอร์ ป้องกันไม่ให้จอตามันหลุดลอกนะครับก็ป้องกันได้
ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม ก็คือเท่านี้เลย ต้องมียาไปทาน ต้องมีอะไรยังไงไหม หรือว่าทำเท่านั้นก็เสร็จสิ้นแล้ว
ส่วนใหญ่
ครับ
ส่วนใหญ่กินยาอะไรก็ก็ไม่ช่วยนะเหมือนเราเราอยากจะเป็นความเสื่อมนะฮะเราอยากจะหนุ่มขึ้นเด็กขึ้นมันก็แหม
อืม ครับ <chuckles> ครับ
ถ้ามียาอย่างนั้นได้ก็ดีนะ
ฉะนั้นมันก็จะเป็นการรักษาตามอาการ
อ่าครับก็หลักๆคือสังเกตว่า ต้องเฝ้าดูเรื่องจอตานะครับว่าจอตามัน
อืม มันถูกรั้ง
ไม่มีปัญหาใช่
ถูกดึงถูกฉีกขาดเพิ่มหรือเปล่า
ครับ คือถ้าจอตาไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับคนไข้ก็จะรู้สึกว่ามันรำคาญหน่อยๆซึ่งสักพักหนึ่งก็จะค่อยๆค่อยๆชินไปนะครับ
ครับ
ในอนาคตนะฮะตอนนี้มันก็มีการใช้ยาซึ่งไป เหมือนคล้ายๆกับย่อยวุ้นตาทำให้มันตะกอนมันตกมาข้างล่างหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในขั้นทดลองนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็ในต่างประเทศบางทีมีการผ่าตัดวุ้นตาเพื่อเพื่อ remove เขาเรียกหมอตาจะเรียกว่า floater นะจุดที่ลอยๆเนี่ย remove floater ออกคนไข้ก็จะไม่รำคาญแต่ว่า
ครับ
ช่าง เขาเรียกว่าประโยชน์กับความเสี่ยงเนี่ยโดยส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะยังไม่คุ้มนะฮะเพราะว่ามันถ้าเห็นจุดลอยเฉยๆนะฮะนะคงยังคงไม่แนะนำให้ผ่าตัดอะไรยกเว้นถ้าจอตาหลุดลอกอะไรเงี้ยก็
ครับผม อืม ครับ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอแน่ ๆ ในวันใดวันหนึ่งไหมครับ หรือว่าไม่ บางคนก็ไม่เสื่อมถึงกับ ไม่ ไม่มีตรงนี้
ครับก็ตีซะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่อายุหกสิบก็จะมีอะไรประมาณนี้ครับนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ถึงกับทุกคนแต่ก็เจอได้บ่อยครับ
ครับผม นะครับ ครับ
เพราะถ้าคนถ้าเกิดสังเกตตัวเองนะสังเกตเรื่องการมองเห็นเนี่ยก็บางคนก็จะมาตั้งแต่อายุไม่เยอะครับ
แล้ว ครับ อืม แล้วถ้ามันเสื่อม แล้วมันเสื่อม เสื่อม เสื่อม แล้วมันก็เสื่อม เสื่อมเสื่อม
อ
แล้วมันก็เสื่อมไปอีก
่า
ที่สุดของที่สุดมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
อ่า อ่าจังหวะที่เขาล่อนตัวมาจากจอตาเนี่ยนะครับถ้าเกิดเขาล่อนไป พลาดจากกันโดย โดยดีนะฮะไม่ทะเลาะกันไม่ได้มีการดึงรั้งจอตาฉีกขาด
อืม
พอเขาล่อนสุดเนี่ย แรงดึงก็จะหมดจะไม่มีแรงดึงไปดึงที่จอตาละก็จะความเสี่ยงเรื่องจอตาฉีกขาดหลุดลอกเนี่ยก็จะน้อยลงเยอะนะครับความเสี่ยงจะเยอะสุดช่วงที่เขาร่อนใหม่ๆตอนที่เขาเริ่มจะพลาดจากกันนะฮะ
อืม ซึ่งถ้าหากว่ามันหลุดออกจากกัน ไม่มีการดึงกัน เราก็จะยังมองเห็นได้ตามปกติเหมือนเดิม
ครับถ้าจอตาไม่มีฉีกขาดอะไรนะครับก็เห็นเป็นปกตินะฮะแต่ว่าจุดลอยๆเนี่ยบางทีก็จะ
ครับ อืม
รู้สึกรำคาญนิดหน่อยได้ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดมันไม่มากขึ้นนะฮะส่วนใหญ่คนไข้ก็ค่อนข้างโอเค
อืม ครับผมนะฮะก็ฟังดูน่ากลัวน้อยกว่าที่คิดนะครับ เพราะฉะนั้นให้คุณหมอได้ฝากสักนิดนึงแล้วกันนะครับ วิธีการทำยังไงในการลดความเสี่ยงโดยโดยภาพรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการที่จะเจอวุ้นของตาเสื่อมหรือแม้แต่โดยรวมกับสายตาของเราอีกสักทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับ
ก็สำหรับภาวะวุ้นในตาเสื่อมนะฮะ ก็ถ้าเกิดทำกิจกรรมซึ่งคิดว่าจะมีความเสี่ยงกับตาเนี่ยแนะนำให้ใส่ แว่นป้องกันนะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเขาเรียกเลนส์ที่ดีก็เป็นเลนส์โพลีคาร์บอเนตเป็นเลนส์เหนียวหน่อยนะฮะกิจกรรมที่เสี่ยงตอกตะปู
อืม
ออกเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเล่นกีฬานะครับนักกีฬาก็ เห็นใส่กันเยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็ป้องกันอุบัติเหตุทางตาได้ส่วนหนึ่งนะฮะซึ่งก็ป้องกันได้หลายอย่างนะทำให้ ในสองไปข้างนอกก็ใส่แว่นกันแดดนิดนึงนะครับเพราะแสง
ครับ
ยู วี ก็ทำให้ความเสื่อมเนี่ยเกิดขึ้นเร็วขึ้นไม่ว่าจะเป็น ตรงผิวกระจกตานะฮะเป็นต้อเนื้อต้อลม ต้อกระจกแล้วรวมทั้งข้างหลังที่อาจจะเสื่อมได้ด้วยนะครับจากแสง ยู วี นะครับ ถ้ามีอาการจุดดำๆลอยไปมานะครับเวลามองท้องฟ้านะครับหรือว่ามีแสงแวบๆเหมือนฟ้าแลบเวลาอยู่ในห้องมืดอะไรเงี้ยนะครับแนะนำให้มาพบจักษุแพทย์นะครับเพื่อรับการตรวจ อย่างเหมาะสมนะครับ เพราะถ้าเราเห็นปัญหาแต่เริ่มต้นเนี่ยเราป้องกันไว้ไม่ให้มันลุกลามบานปลายเนี่ยก็จะได้ผลดีกว่าครับ
ครับผมนะครับได้รู้ได้เข้าใจกันไปนะครับอย่าประมาทกันละกันนะครับเพราะว่ามันอยู่แค่ตรงหัวมุมถนนใกล้ๆบ้านเรานี่เองนะครับอีกไม่นานอาจจะมีโอกาสได้เจอกับมันอย่างที่คุณหมอบอก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนอายุ หกสิบ มีสิทธิ์ที่จะเป็นได้นะครับก็โดยรวมดูแลตัวเองเอาไว้ให้ดีก่อนกันละกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับนายแพทย์ธีรวีหงหยกนะครับจักษุแพทย์สาขากระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตานะครับสำหรับข้อมูลดีๆด้วยนะครับขอบคุณหมอครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าครับ Health Tips นะครับมีเรื่องของอาหารที่ช่วยบำรุงสายตาอย่าพลาดนะครับ จากนี้พอรู้เห็นแล้วจะได้ตั้งอกตั้งใจทานหรือถ้าหากว่าเป็นคนที่ปกติไม่ชอบก็ได้ตั้งใจฝืนสักนิดนึงเพราะรู้ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อดวงตาอันเป็นที่รักของเรานะครับอาหารอะไรเป็นประโยชน์ต่อสายตาต่อดวงตาของเราไปดูกันเลยครับ มาถึงช่วง Health Tips นะครับ มีเรื่องดีๆที่เป็นสาระประโยชน์นะครับที่เราไม่ควรมองข้ามกันเกี่ยวกับเรื่องของสายตามาฝากกันอีกแล้วครับ เมื่อสักครู่เราได้ทราบถึงสาเหตุที่ทำให้สายตาของเราเสียหรือเสื่อมสภาพกันไปโดยที่เราไม่รู้ตัวอีกแล้วนะฮะทุกวันนี้นะครับเราก็ทานอาหารกันแบบที่เราเชื่อว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายในรูปแบบนั้นรูปแบบนี้แบบที่ได้ยินมาอมพักลักจำสารพัดกันมานะครับบางอย่างมันเป็นประโยชน์กับดวงตามากกว่าบางอย่างแต่ว่าไอ้บางอย่างที่ว่านี่คืออะไรบ้างจากนี้พอรู้เห็นแล้วจะได้ตั้งอกตั้งใจทานหรือถ้าหากว่าเป็นคนที่ปกติไม่ชอบก็ได้ตั้งใจฝืนสักนิดนึงเพราะรู้ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อดวงตาอันเป็นที่รักของเรานะครับอาหารอะไรเป็นประโยชน์ต่อสายตาต่อดวงตาของเราไปดูกันเลยครับ จากการวิจัยของแพทย์ในสหรัฐอเมริกาและหลายประเทศนะครับเขาพบนะฮะว่าการรับประทานอาหารเสริมที่มีสารอาหารเหล่านี้จะสามารถช่วยบำรุงสายตาได้นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมาตั้งใจฟังกันเลยจดก็ได้ไม่ว่ากันครับสารอาหารแรกเลยคือวิตามิน เอ เพราะว่าเป็นสารที่ช่วยในการทำงานของจอประสาทตาและมีบทบาทสำคัญในการมองเห็นเวลากลางคืนครับซึ่งจะพบมากในผักจำพวกชะอม คะน้า ยอดกระถิน ตำลึง ผักโขม ฟักทองนั่นเองนะครับ ต่อมาคือสารอาหารจำพวกวิตามิน B มากันให้ครบเลยนะฮะทั้ง บี หนึ่ง และก็ บี สิบสอง นี่แหละครับสองตัวนี้เป็นพระเอกเลยที่จะมีบทบาทในการชะลอการเกิดต้อกระจกได้นะครับ โดยเฉพาะแหล่งที่มีวิตามินมากก็คือตับไข่เนื้อสัตว์แล้วก็นมสดนะครับ ต่อที่ C ฮะวิตามินซีเป็นที่รู้จักกันดีของการชะลอความแก่ชราของร่างกายด้วยคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระหรือที่เรียกว่า antioxidant นะครับ นอกจากนี้ยังช่วยชะลอการเกิดต้อกระจกได้อีกด้วยฮะผลไม้ที่มีวิตามินซีมากก็อย่างเช่นฝรั่งส้มสับปะรดมะขามป้อมนะครับส่วนผักก็ได้แก่ดอกกระหล่ำนะครับบล็อกโคลีนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีวิตามิน อี ครับซึ่งก็นับว่าเป็นวิตามินอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในเซลล์นะครับ โดยเฉพาะเซลล์รับแสงที่จอประสาทตามีบทบาทช่วยชะลอการเกิดต้อกระจกเช่นเดียวกันนะครับพบได้ในน้ำมันธัญพืชน้ำมันดอกคำฝอยข้าวโพดแล้วก็ถั่วเหลืองนะครับ และสุดท้ายคือเบต้าแคโรทีนครับ ชื่อนี้ได้ยินบ่อยนะฮะ เพราะว่ามีบทบาทในการต้านอนุมูลอิสระ และก็ช่วยในการมองเห็นกลางคืนครับ พบมากในผักผลไม้ที่มีสีเหลืองส้ม อย่างเช่นแครอท มะละกอ ข้าวโพดอ่อน หน่อไม้ฝรั่ง ผักบุ้งนั่นเองนะครับ อาหารทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อดวงตาของเราทั้งนั้นเลย ยังไงก็พยายามหมั่นรับประทานมากเป็นพิเศษสักนิดหนึ่งนะครับ จะได้มีดวงตาที่สดใสแข็งแรงอยู่กับเรานานๆครับ ถึงแม้นะครับว่าปัจจุบันเราจะมีตัวช่วยเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาการทางการแพทย์เทคโนโลยีเครื่องมือแพทย์สารพัดเลย ความรู้ต่างๆก็เพิ่มพูนมามากมายเต็มไปหมดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ แต่ผมว่าหนทางที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการรักษาสิ่งที่เรามีที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ให้มันเสื่อมช้าที่สุดแล้วก็น้อยที่สุดน่าจะเป็นทางที่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้เราทราบแล้วนะครับ สาเหตุไหนที่เราสามารถจะหลีกเลี่ยงได้ ที่มันเป็นผลทำให้ดวงตาของเรามีปัญหาหรือว่าเสื่อมก่อนช่วงเวลาอันควร ก็ควรจะปรับแล้วก็เปลี่ยนกันซะนะครับ เอาข้อมูลดีๆแบบนี้มาฝากกันเสมอนะครับ ใน Doctor Variety by โรงพยาบาลวิภาวดี และถ้าหากว่าอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับ หรือกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาอะไร หรือไม่แน่ใจว่าที่เข้าใจที่ทำอยู่นั้นถูกหรือผิดบอกและถามเข้ามาได้นะครับ ผ่านทางแฟนเพจของรายการของเรา เดี๋ยวเราหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาพร้อมกับคำตอบให้แน่นอนนะครับ วันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วนะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับปตท.พลังที่ยั่งยืน พี ที ที Global Chemical โรงพยาบาลวิภาวดีนะครับ และเรือสำราญเจ้าพระยาครูซด้วย วันนี้ลาไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ